อัปเดตคิวงานแอนอรดี ประจำวันที่ 9 ตุลาคม 2565 คืนนี้เจอกับแอนอรดีได้ที่งานประเพณีไหลเรือไฟ และงานกาชาดจังหวัดนครพนมค่ะ อย่าลืมมาให้กำลังใจแอนอรดีกันเยอะๆนะคะ เวลา 4 ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืน งานประเพณีไหลเรือไฟ และงานกาชาดจังหวัดนครพนมค่ะ ติดต่องานการแสดงได้ที่คุณไก่โต้ง 096 265 4423 ออร่าดีมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำค่ะ โปร 10 เดือน 10 ซอแอนจัดให้ ซื้อออร่าดีรสชาติใดก็ได้ 1 กล่อง ในราคาเพียง 490 บาท รับฟรีไปเลยออร่าดีอีก 1 กล่อง และแก้วเชคอีก 1 ใบ ราคานี้คุ้มสุดๆไปเลยค่ะ แถมส่งฟรีทั้งแบบปลายทางและแบบโอนค่ะ ถึงวันที่ 12 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะ สนใจทักแชทเพจหรือแอดไลน์หรือโทรได้ที่ 065 562 4398 ราคานี้คุ้มสุดๆ พลาดไม่ได้เลยนะคะ สั่งซื้อได้เลยค่ะ